โอ๊ย ตายแล้ว มาบ่ตัน มันเสร็จไปละ ที่บอกว่าหื้อเยียะตรงนี้ เป็นเหลี่ยมดีๆ สักกำ มุมเขตแดนหลักเขตเฮานี่ ฮะ เอาต้นนั้น บ่น่าเอาต้นกระถินใหญ่ออกเลย มันเป็นเขตเป็นแดนนี่ดีๆ แต๊ๆ ฮากมันออก ขอบแต่พัง พังไปเหีย ลืม ลืมบอกแกตะกี้ มาบ่ตัน พอละ เนี่ยเสร็จละ แล้วมากั้นเหมืองหื้อคนอื่นนี่หยังก็บ่ฮู้ เออ ตังนี้สมควรจะเยียะ บ่เยียะ มาเยียะนี่ เพื่อ ฮะ งงกับเขาแต๊ เนี่ย มาเยียะนี่เพื่อ อันที่สมควรเยียะมาเยียะ แต่มาเยียะอันนี้ เออเนาะ สูนี่ก็ได้ นี่ก็บ่เอาออก นี่เอาออก นี่ก็บ่เอาออก งงแต๊บ่เฮ้ย เขตแดนเฮาหายแล้วยุ่งเลย น่ารักนั่นน่ะ ดินโปดหั้นนะ แล้วก็โปดติ๊กๆ น้ำมาที่น้ำเหมืองนะ โอ้ สุดยอด ทะลุเอาตนเด้อ ถึงน้ำป่า ถึงน้ำบ้านเนี่ย นะ เสร็จละ ไปพู้นละ เข้าไปกิ๋นข้าวกำเดียวได้ ออกมาบ่ตันเหีย อืม เอ้ย เนี่ยไปเถอะ ไปละ ไปละ ไปขายของก่อน